<laughs> คานอกแล้วโอเคครับทุกคนก่อนที่ไปรับชมคลิป reaction ในเกมที่ลีเวอร์พูล คานอกแล้วต่อเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-3 ผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับนะกด follow กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมนะอีมึงเละเดี๋ยวลิเวอร์พูล <laughs> คานอกแล้ว
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กลิเวอร์พูลที่ดีๆ แต่เหมาะกับเด็กลิเวอร์พูลกินเกรียนที่เข้ามาเกรียนเพจจารย์บีเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้โห What the fuck? เซ็งเลยลูกนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วฮะ 1-0 จากโมเมดซาร่า เอ้าแมดดิสันมึงยิงอย่างนั้นเลยเหรอวะ เสียบโคนเสาไปเลยอย่างเข้มอย่างคมเลยแมดดิสัน นะครับผมก็มาดิครับยังไงก็ได้ก็มาดิ เอาคาบากาลิซงเบเกอร์ยังไงวะดิโอ้โหขนมเลยลูกนี้ขนมเม็ดสองวะดิ คาบากคานอกบ้านแจกเม็ดสองครับพ่อ แจกยังแจกเลยคาบากยังแจกเลย คาบากใจดียังแจกเลยอ่ะลิเวอร์พูลตามหาเม็ดสามครับเลสเตอร์ ยิง เอ้าแฮร์รี่บาร์โอ้โห มึงยิงอย่างนั้นเลยเหรอวะโอ้โห ลูกยิงเป็ดหายเลยจานลูกยิงเป็ดหายเลยจาน <laughs> อุ้ยขานอกเราเลยอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> จบเกมลีเวอร์พูลคานอกเราให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-3 ผมนะโดยมีคาบักนะกองหลังตัวใหม่แจกให้2แมชนะครับผม <laughs> วีกองหลังตัวเก่งตัวใหม่เลยเอี่ยมอ่องเลยแจกเนี่ยก็ใจดีเลยคาบัก นะครับผม <laughs> เอาเป็นว่าแต่ก่อนจะไปอะไรครับจ่า โรยเกลือไปผมนะโรยเกลือไปโรยเกลือไปคาบักครับผมนะโรยเกลือไปโรยเกลือไปคานอกบ้านนะผมนะโรยเกลือไปโรยเกลือไปให้ลิเวอร์พูลนะผมนะโรยเกลือไปให้ลิเวอร์พูลครับผมนะโรยเกลือไป กีบ <laughs> กีบอีกแล้วจานกีบอีกแล้วจานกีบอีกแล้วจาน กีบทุกนัดเลยอ่ะล้อจนสงสารแล้วเนี่ยลิเวอร์พูล <laughs> คาบักคา นอกบ้าน